สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สมยศ อ่านสารจากเพนกวิน ประกาศล่า 1 ล้านชื่อ ยกเลิก 112 หวังปลดโซ่ตรวน จี้ปล่อยนักโทษทางการเมือง กลุ่มราษฎรและแนวร่วมประชาธิปไตย ในนามคณะราษฎรยกเลิก 112 หรือครย.112 นัดหมายการชุมนุม นายสมยศ พฤกษาเกษมสุข กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย เตรียมอ่านแถลงการณ์ราษฎรประสงค์ยกเลิก 112 โดยกล่าวว่า ขณะนี้มียอดลงชื่อแสดงเจตจำนงอย่างเป็นทางการแล้ว 2,500 คนเรียบร้อย โดยผู้ชุมนุมปรบมือ บางรายช่วยกันชี้ไปที่เต็นท์ลงชื่อ บอกทางผู้ที่เพิ่งมาถึง และมีการส่งเสียงไปถึงรัฐสภาและประธานรัฐสภา นายสมยศกล่าวต่อว่า ขณะนี้เพนกวิน พริษฐ์ ชิวารักษ์ พยายามเงี่ยหูฟัง เสียงนี้เข้าไม่ถึง เพราะห้องอุดอู้อยู่ที่ 40 คน ใน 4 คูณ 10 ตารางเมตร ขณะเดียวกันอานนท์นำภา ก็นั่งกอดเข่าคุยกับเพื่อนว่า ขณะนี้ประชาชนณราชประสงค์ มีความประสงค์จะเรียกร้องให้ปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง นี่คือเสียงของประชาชน โดยผู้ชุมนุมเปล่งเสียง ปล่อยเพื่อนเราอย่างต่อเนื่อง การปลดปล่อยที่กล่าวมานี้จะเกิดขึ้นได้ด้วย 1 ล้านชื่อ ที่จะประกาศเจตนารมณ์ว่า ม.112 ต้องถูกยกเลิก ต้องไม่มีใครถูกคุมขัง กลั่นแกล้งด้วยมาตรานี้อีกต่อไป นายพรหมสรวีระธรรมจารีหรือฟ้า กลุ่มราษฎรมูเตลูกล่าวว่า วันนี้วันฮาโลวีนไม่มีอะไรน่ากลัวเท่าสลิ่ม ถ้าเราได้รัฐบาลที่มาจากอำนาจประชาชน เป็นไปไม่ได้เลยว่าจะมีอะไรล้มรัฐบาลได้ การปฏิวัติเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมาก ขอแลกชีวิตและอิสรภาพ หากอะไรเกิดขึ้น ขอร้องอย่าเซฟฟ้า แต่ให้ลุกขึ้นมาขับเคลื่อน และเรียกร้องให้ยกเลิก 112 นี่คือของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ